เดี๋ยววันนี้มาอัปเดต วีออสเข้าใหม่นะ สีขาวมีสีบรอนซ์มีรุ่น Entry รุ่น Mid รุ่น High มันครบเลยปี 19 ถึง 20 นะครับ เข้ามาหลายคันนะ รุ่น High มาเยอะสุด ไมล์น้อยสุดแค่ 50,000 กิโล ใครอยากได้ Vios สวยๆ รถในงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์ที่มาที่ไปชัดเจน คลิปนี้ดูคลิปเดียวครบจบเลยนะครับ อัปเดตกัน 10 กว่าคัน สนใจคันไหนนะครับ ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะที่สนใจรถมือ 2 วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์นะครับ ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ อยู่ที่โซน service นะครับ โซนรถเข้าใหม่มี Vios เป็น 10 คันเลยนะครับ ใครอยากได้รุ่น Entry รุ่น Mid รุ่น High นะครับ ปีตั้งแต่10 17 นะ จนถึงปี 20 นะครับ ที่เพชรยนต์มี Vios นะเข้ามาใหม่เยอะมากนะ 10 กว่าคันนะครับ ไมล์น้อยสุดก็มีนะครับ ไมล์น้อยๆ ไมล์หลักหมื่นมี ไมล์5-6 หมื่นมี ไมล์80,000มี ไมล์แสนต้นมี ไมล์แสนกลางมี ไมล์200,000ก็มีนะครับ ราคาก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ ตามเลขไมล์นะครับ แต่ผมพาพี่ๆรับชมนะครับ ตัว High นะครับ ตัว Mid นะที่เป็นโฉม Last Minor Change ของ Vios นะครับ ปี 19 ปี 20 แต่ต้องบอกเลยว่า Vios นะโฉมปี 19 โฉมปี 20 น่าใช้สุดนะครับ ฟังก์ชันครบกล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับ เครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ ใครอยากรู้ว่าเครื่องยนต์มันมาจากไหน มันก็มาจากพวกเนี่ยครับ Dual นะ ปัจจุบันที่เขายังใช้อยู่ก็คือ Yaris Cross ง่ายๆเลยนะครับ Yaris Cross นะ เครื่อง 1,500 ใช้เป็นตัวนี้นะครับ แต่ก็จะผสมไฮบริดใช่ไหม แต่ตอนนี้นะครับ Vios เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันน่าใช้นะ ปี 19 20 เนี่ย ราคาป้ายแดงมัน 700,000 กว่าใช่ไหม ตอนเนี้ยราคามันอยู่แค่5มันแค่ 300,000 กว่าเองนะครับ 300,000 กว่าๆนะ สวยน่าใช้ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาพี่ๆไปเริ่มต้นรับชมกันที่คันแรก คันนี้ ทะเบียน 7467 นะครับ ดูข้างหน้านะครับ เห็นตัวเขาเรียกว่าไฟโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daylight นะครับ คันนี้น่าจะเป็นตัว High นะตัว High เดี๋ยวผมดูราคาให้นะ เปิดราคาดูไปพร้อมๆกับพี่ๆผมเห็นกุญแจ Smart Entry นะ เป็นเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ น่าจะเป็นตัว High แน่นอนนะ ดูข้างในกัน ตัว High นะครับ จะเป็นเบาะดำขีบแดงแบบนี้แล้วนะครับ เปิดเข้ามาข้างในเจอเบาะหนังดำขีบแดงแบบนี้นะครับ มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนให้ครบๆแบบนี้เป็นตัว High อย่างแน่นอนนะ ตัว High คือตัวท็อปของเขา ป้ายแดงประมาณ 750,000 759 นะ ตอนป้ายแดง ตอนนี้นะครับ ราคาแค่ประมาณสัก 300,000 ปลายหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูให้นะคันนี้ทะเบียน 7467 นะครับสคบมันยังไม่มีนะครับ รถมันเพิ่งเข้า เดี๋ยวขอดูก่อน 7467 7467 คันนี้เป็นตัว High นะครับ เลขไมล์100,000กับอีก 2,000 ราคา 399 399 นะ ปี 19.20 นะครับ ท็อปสุดของรุ่น กล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีนะครับ เบาะหนังแล้วรอบคันนะครับ แล้วก็ภายในนะจะเป็นแบบขีบแดงแบบนี้ด้วยนะ นี่ เป็นเบาะหนังนะครับดำขีบแดงนะ มีแอร์ดิจิตอลออโต้นะ ได้ push start แล้วนะสำหรับรุ่น High นะครับ รุ่น High ป้ายแดง 759,000 ตอนนี้ 399 นะ รถปี 19 ผลิตปลายปีจด 20 คันแรกเป็นไงบ้างครับ สนใจไหมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,800 ตลอดสัญญา ย้ำนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,800 บาทตลอดสัญญา อ่ะมาดูถ้า High เนี่ยมันเป็นรุ่นท็อปเนาะราคามันก็จะเนี่ย3ปลายนะ ถ้าเป็นปี 19.20 ไมล์หลักหมื่นนะคันนี้ คันนี้ไมล์ขออภัยคันนี้ไมล์102,000แต่มีไมล์หลักหมื่นนะไมล์7 8 9หมื่นมีนะครับ มาดูคันนี้กันบ้าง 4423 4423 เดี๋ยวผมเช็คราคาก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ 4423 คันนี้นะครับเป็น Vios นะครับ ตัว Entry นะครับไอ้ตัว อ่ะน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นตัว Entry นะครับ ตัวเริ่มต้น 4423 เดี๋ยวขอเช็ค สักครู่นะครับ หาราคาไม่เจอเลยแป๊บหนึ่งนะครับ 4423 เดี๋ยวเช็คราคาให้ อ่ะคันนี้ตัว Entry นะครับ โอ้มันอยู่ล่างสุดเลย มันเพิ่งเข้านะขออภัย คันนี้ไมล์84,000นะครับ เป็น 1.5 Entry ตัวเริ่มต้นปี 19 แล้วนะครับ ตัว Entry จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ โคมไฟเป็นแบบไส้ไม่ใช่โปรเจคเตอร์ คันนี้แค่ 339 เอง ไมล์80,000 339 339 ก็ผ่อนประมาณ 339 ก็ผ่อนประมาณ6ประมาณ 5,500นะอ่ะประมาณนี้ 5,600 ประมาณนี้นะครับ 5,500 5,600 ได้รถปี 19 นะครับ เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันแต่ภายในยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะสำหรับตัว Entry สนใจก็ทักไลน์หาผมได้นะครับ 065 951 3374 มา Entry ไปแล้วเราก็ต้องมาตัว Mid บ้างนะครับ Mid คือรุ่นกลางนะครับ Entry ล่างสุด Mid คือกลาง High คือตัวท็อปสุด 4786 เดี๋ยวผมเช็คก่อน 4786อ่ะคันนี้เป็นตัว High นะขออภัย สีขาวตัว High ไมล์90,000นะคันนี้ไมล์90,000นะครับไมล์96,000 399 เท่ากับไมล์102,000นะครับไมล์พอกัน96,000กับ120,000ก็ ห่างกันประมาณสัก 6,000 โลนะครับ ตัวนี้เป็น Vios นะครับ เป็นตัว High นะ ตัว High ท็อปสุดนะ ทะเบียน 4786 นะครับ อ่ะ ฝากระโปรงหน้ามีรอยนิดหน่อย ถ้าเป็นผมนะ ผมไม่อยากจะทำฝากระโปรงหน้าใหม่นะ ผมไปเอาคันนู้นนะครับ คันนู้นสภาพดีกว่านะครับ ไมล์เยอะกว่า 6,000 โลนะครับ แต่สภาพดีกว่านะตัว High ก็ได้ล้อแม็กนะครับ ลาย 5 แฉกแบบนี้นะครับ กล้องถอยจอทัชสกรีนต่างๆ มีให้ครบแล้วนะครับ แบบนี้ภายในเป็นสีดำตัดแดงสวยๆนะครับ Vios นะครับ ช่วงนี้เข้ามาเยอะนะ เข้ามาเป็น 10 คันนะครับ เมื่อวานเข้ามาอีก2เทรลเลอร์นะสนใจก็ทักไลน์ได้นะครับ หรือสนใจรุ่นอื่นนะครับ แบบอื่นก็ทักไลน์หาผมได้ 065 951 3384 มาดูคันนี้กันบ้าง วิธีเช็คนะครับ High กับ Mid นะดูล้อนะครับอ่ะคันนี้ก็ High นะครับ ตัว High สีบลอนด์นะครับ High สีบลอนด์เดี๋ยวผมเช็คก่อน 479 อะไรเนี่ย 79 7958 นะครับ เดี๋ยวขอดูราคาก่อน 7958 คันนี้ตัว High นะครับ ราคา 389 เองเลขไมล์120,000นะครับ ไมล์120,000ปี 19 ปลายปีจด 20 นะ ตัว High นะครับ ได้ล้อแม็กนะแบบนี้นะครับ คุ้มนะตัว High นะ ป้ายแดงนะครับ759,000 ตอนนี้นะครับ แค่ประมาณนี่เองนะ 389 เอง คุ้มค่าคุ้มราคาได้เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับกุญแจ Smart Entry นะครับไฟโปรเจคเตอร์แล้ว ไฟ daylight แล้วนะครับ เบาะหนังจอทัชสกรีน กล้องถอยครบ คุ้มค่าคุ้มราคาไปใช้งานต่อหลัก 10 ปี พวกนี้รถบริษัท รถหน่วยงานปลดระวางนะครับ มือเดียวปลอดศูนย์มาดูคันต่อไป 7462 7462 นี้ตัว High เหมือนกันสีขาว 399เฮ้ยราคาเท่ากับไอ้คันแรกที่ถ่ายเลยนะ399นะ399สีขาวนะครับตัว High เหมือนกันกล้องถอยมีจอ touch screen มีครบอ่ะมีอีกหนึ่งคัน คันนี้นะครับตัว High สีบลอนด์ High สีบลอนด์คันนี้ทะเบียน5507โอ้มันเข้ามาเยอะมากเลยนะ5507คันนี้เลขไมล์100,000กับอีก 4,000 นะครับ399ปี19ปลายปีจด20เหมือนกันนะครับ399นะครับปี19ปลายปีจด20รุ่นท็อปสุดนะซื้อทีซื้อท็อปสุดไปเลยนะครับผ่อนอยู่มาสัก 6,800ผ่อน 6,800 ได้ท็อปสุดนะครับฟังก์ชันครบนะเบาะหนังดำตัดแดงนะครับเดี๋ยวปรับสภาพให้พร้อมใช้กล้องถอยจอ touch screen แอร์ดิจิตอลออโต้นะเลขไมล์แสนเดียวนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางโหตะก่อนนะรุ่น Mid รุ่น High นะหากันให้ควักนะครับตอนนี้เข้ามาเยอะมากนะครับเป็น10คันใครสนใจ Vios นะครับ Mid High ทักไลน์มาได้นะอ่ะคันนี้กันบ้างคันนี้มีกล้องถอยมีกล้องถอยแล้วได้ล้อแบบนี้อ่ะอันนี้เป็นล้อตัว Mid นะจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าล้อ High จะเป็นแบบนี้15นิ้วเหมือนกันนะครับก็สวยแตกต่างกันไปนะตัวนี้3316เดี๋ยวผมเช็ค เดี๋ยวผมเช็คให้3316นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอดู ราคาก่อนสคบมันยังไม่มานะครับเพราะรถมันเพิ่งเข้า3316คันนี้ปี19นะครับเฮ้ยไมล์50,000ไมล์50,000 1.5 Mid นะครับไมล์50,000ราคา369เองโคตรคุ้มนะครับคันนี้คุ้มมากนะคุ้มมากเดี๋ยวไปถ่ายเดี่ยวดีกว่านะผมมองว่ามันคุ้มมากเลยนะครับตัว Mid นี่ เบาะหนังสีดำๆนะครับกล้องถอยจอ touch screen ไปปอดศูนย์อันนั้นเป็นดำดำตัดแดงใช่ไหมอันนี้จะเป็นสี rose gold นะสีแชมเปญแบบนี้เลยนะครับกล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบนะครับ 1.5 Mid นะครับราคาแค่369คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก 6,200 6,300 ไม่เกินนี้นะครับแต่คุณได้นะครับไมล์50,000นะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคันนี้นะครับ Mid กับ High ต่างกันนิดหน่อยนะครับเบาะลายเบาะนะแล้วก็กล้องถอย ขออภัยกล้องถอยจอ touch screen มีต่างกันที่ล้อนะครับขออภัยล้อแล้วก็ได้ push start แค่นั้นเลยนะครับคันนี้49นะครับ4900นะวันนี้ต้องขออภัยนะเปิดราคาไปแล้วก็ ถ่ายไปนะครับเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้าใหม่หมดเลยนะเป็น10คัน449เนี่ยเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน44นะเดี๋ยว search ก่อนนะครับ4490 4490นะครับแป๊บหนึ่ง4490อ่ะคันนี้4990ขออภัย499 990นะครับคันนี้ตัว Entry นะครับปี19เลขไมล์101,000 339ไม่ต้องซื้อนะครับไปซื้อคันนู้นไมล์80,000นะครับอ่ะเราบอกกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับไปซื้อไมล์80,000ดีกว่าอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้3 8 3280นะครับ3280 3280 คันนี้ตัวมิดปี 19 นะครับ ไมล์ 90,369 นะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ไปเอาไมล์50,000 ก่อนนะครับ ไมล์50,000 ติดจองค่อยมาเอาไมล์90,000 นะครับ ราคาเท่ากันเลย ราคาเท่ากันเลยไปเอาไมล์50,000สิใช่ไหมผมก็แนะนำตรงๆแบบนี้นะครับเรายังมีรุ่นอื่นอีกปะเดี๋ยวเราไปดูพวกยาริสกันดีกว่านะครับตะกี้วีออสครบแก๊งและคันนี้ทะเบียน 319 319 ยาริส5ประตูสวยๆเลย ขอดูสคบก่อนนะคันนี้มีสคบแล้ว 399,000 ปี 19 ปลายปีจด 20 ไมล์หมื่นเดียว ไมล์14,000ปี 19จด 20 นะครับ ทะเบียนก็ได้ทะเบียนนี้เลยสวยๆเลยนะครับ คันนี้ 399 ก็ผ่อนอยู่ 6,800 ผ่อน 6,800 นะครับ ยาริส5ประตูมาดูคันนี้ คันนี้ก็สวยนะตัว G Plus นะครับ ปี 19 เหมือนกันนะ G Plus 5 ประตูที่เราดู 4 ประตูไปแล้วเรามาดู 5 ประตูบ้างนะคันนี้ราคา 389 ไมล์29,000 ปี 19 นะครับ G Plus นะตัวท็อปสุดกล้องถอยจอทัชสกรีนต่างๆ มีให้ครบกุญแจ Smart Entry แล้วนะอ่ะแดดส่องนะขออภัย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ 065 951 3374 ชอบรุ่นไหนแบบไหนทักไลน์เข้ามาได้นะครับเพชรยนต์เรามีรถมือ 2 เยอะมากนะครับ อันนี้ก็พวกแก๊งเข้าใหม่ นะพวกแก๊งเข้าใหม่นะวีองวีออสนะยาริสอัลติสนะครับมีให้เลือกเยอะมากนะครับ เยอะที่สุดในย่านนี้สนใจรุ่นไหนคันไหนก็โทรหาผมได้ 065 951 3374 นะครับอเมร่าพันเทอร์โบปี 22 389 เครื่อง 1.0 เทอร์โบนะครับ E ตัว EL นะครับไมล์21,000เหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดง 500,000 กว่าตอนนี้ 389 ปี 22 นะครับรถประมาณ 2 ปี ปีปลายๆเกือบ2 ปี นะครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะนะนี่ยาริส5ประตูนะครับ4ประตูมีแจ๊สมีนะครับนี่ยาริสเพียบเลย แก๊งนี้แก๊งยาริสหมดเลยนะครับเห็นตรงนี้โตโยต้าทั้งนั้นเลยนะนี่นะครับแจ๊สเจิร์ดมีแจ๊สคันนี้รู้สึกกับปี 19 นะครับแจ๊สก็มี 419 ปี 18 ไมล์90,000 419 ตัว S Plus ตัวท็อปเขาแล้วนะครับรถ 5 ประตูนะครับ สีขาวนะโอ้โหใครอยากได้ V อง V ออสนะสีขาวยาริสนะครับลืมครับมีตึมนะคันนี้ตัวท็อปนะครับเป็นตัวเขาเรียกว่า สปอร์ตพรีเมียมนะ 459 นะครับ 459 ไมล์50,000 ปี 21 ปี 21 ไมล์50,000นะครับแล้วคันนี้ราคา 199,000 บาท จบเลยนะ Vios รุ่น J นะครับ ปี 12 199,000 บาท ซื้อสดจบราคานี้ผมให้เลยนะครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้นะอีกเยอะเลยนะครับแก๊ง Vios ตะเกียเดี๋ยวก็ทยอยไปนะครับ เข้ามาแล้วก็ไปเข้ามาแล้วก็ไปนะ สนใจก็โทรหาผม 065 951 3384 ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับ มีรถมือสองให้พี่รับชมกันแบบนี้นะครับ สต็อกเราแน่น ๆ แบบนี้สนใจคันไหนรุ่นไหน โทรหาผมได้นะ ถ้าเป็นอัลติสนะครับ เรามีประมาณสัก 5-60 คันนะครับผ่อนเริ่มต้นสัก 6,000 กว่าบาทเองนะครับปี 18 ขึ้นนะ ไม่ใช่แบบผ่อน 6,000นะปีลึกๆ 14 15 ไม่ใช่นะปี 18 ขึ้นไปนะ เรามีปี 18 19 เยอะมากนะครับ มีทุกสีนะครับนูเบิร์กลิงคันนี้สวยมาก เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกรอบนะครับปี 16 คันนี้ปี 16 เลขไมล์120,000นะครับ ตัวรุ่นพิเศษนะ 1.8 ES Sport Nürburgring นะครับ คันนี้ปี 16 เป็นรุ่น Limited กล้องถอยจอสกรีนมีให้ครบนะครับ4แสนอีก9,000นะผ่อนก็ประมาณสัก 7,000 ต้นๆ สนใจรุ่นไหนแบบไหนสีไหนนะครับ ทักไลน์เข้ามา 065 951 3374 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาด รถสวยที่บริษัทเพชรยนต์ครับ มีให้พี่เลือกชมเลือกใช้มากกว่า 400 คันแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ